สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเรานะคะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ วันนี้นะคะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเรารีวิวไว้เป็นรุ่นเป็นดอกลำโพง สิบสอง นิ้ว GIP นะคะ รุ่น หนึ่งสองสี่ห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ยี่ห้อ GIP เหมือนกันค่ะ แต่เป็นรุ่น หนึ่งสองห้าศูนย์ ค่ะ ดอกลำโพง สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะคะ แต่คนละรุ่นนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไว้ว่าจะมารีวิวรุ่นนี้ให้ดูให้ชมกันนะคะ รุ่นนี้นะคะก็เสียงดีไม่แพ้กันเลยนะคะ และรุ่นนี้เป็นดอก สิบสอง นิ้ว GIP หนึ่งสองห้าศูนย์ นะคะ เป็นดอกโครงปั๊มนะคะ สามร้อย วัตต์ค่ะ สำหรับสเปคมันเดี๋ยวเราไปดูไปชมพร้อมๆกันนะคะ กับตอนแกะกล่องนะคะ สินค้าที่เรามารีวิวนะคะ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งนะคะ ใหม่แกะกล่องเลยนะคะ เราเอามารีวิวให้ดูให้ชมกันให้ฟังเสียงกันนะคะสำหรับที่ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากจะมาฟังเสียงสดๆหน้าร้าน ถ้าผ่านแถวนี้แวะได้นะคะ มาฟังเสียงได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมาก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ จะมีคลิปต่อๆไปออกมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง และเราจะรีวิวเสียงให้ฟังนะคะ ว่าเสียงเขาจะออกมาแนวไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าสุดยอดมากค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ได้อยู่กับดอกลำโพงเจ้าตัวนี้นะคะลำโพงยี่ห้อนี้ยี่ห้อ GIP นะคะ รุ่น GPA หนึ่งสองห้าศูนย์ นะคะ สเปคของเขานะคะ ดอก แปด โอห์ม สามร้อย วัตต์นะคะ ส่วนวอยของเขานะคะอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดห้า มิลนะคะ ส่วนแม่เหล็กของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ แกะออกมาแล้วเราก็จะเจอกระดาษอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นดอกลำโพงใหม่แกะกล่องเลยนะคะ มีถุงพลาสติกหุ้มแม่เหล็กไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เขาจะติดเขาจะติดโลโก้ GIP นะคะ แล้วก็ชื่อรุ่นนะคะ กำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อย วัตต์นะคะ ส่วนวอยอย่างที่บอกนะคะ สี่สิบเก้าจุดห้า มิลนะคะ ส่วนแม่เหล็กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก มิลนะคะ โครงปั๊มนะคะ โครงจะออกสี ส้มๆนะคะ สีส้ม สีส้มเลยล่ะค่ะ ไม่ใช่สี โครงจะออกเป็นสีส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าดอกกัน หน้าดอกนะคะจะเป็นสีดำมีโลโก้ GIP ติดตรงกลางดอกนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เสียงดีมีคุณภาพมากนะคะ ดอกนี้เป็นเป็นดอกใหม่มือหนึ่งนะคะพี่ๆ นี่นะคะตรงที่เขาต่อกันนะคะ ดอกแปดโอห์มนะคะสามร้อยวัตต์โครงปั๊มนะคะ ส่วนราคาค่าตัวนะคะ เราจะบอกไว้ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบนะคะ และจะรู้ราคาค่าตัวของเขา ราคาไม่สูงค่ะรุ่นนี้ แต่ว่าเสียงดีมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราให้ช่างต่อให้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาลองเทสเสียงกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะคะ เข้าที่มิกเซอร์นะคะ ออกจากมิกเซอร์ก็ไปที่ power นะคะ แล้วก็ออกจาก power ก็มาที่ดอกลำโพงนะคะ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงใดๆนะคะ ทุกรุ่นที่เรามารีวิวนะคะ เราจะลอง test เสียงให้ฟังทุกรุ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ ไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะช่าง เป็นยังไงกันบ้างคะ แนวเสียงดอกลำโพงรุ่นนี้นะคะ ออกแนว mid low นะคะ ถ้าสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หาดอกลำโพง สิบสอง นิ้วออกแนว mid low นะคะ ราคาไม่สูงมากนะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็ราคานี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับแนวเสียงของเขานะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะคะ ให้ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์แปดเจ็ด นะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามแปดเก้าแปด นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ด้านล่างนะคะ และหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Facebook นะคะ ก็วันนิสามิวสิคนะคะ ชื่อ Facebook นะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะมาฟังเสียงสดๆกันหน้าร้านนะคะ ก็เชิญได้ค่ะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ดอกลำโพงรุ่นนี้ถือว่าเสียงดีมากๆ สุดยอดมากๆค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีสวีดัสพบกันใหม่คลิปหน้า